ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมประมวล พงษ์ถาวราเดช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต 3 ประจวบคีรีขันธ์พรรคประชาธิปัตย์ ผมกราบเรียนท่านประธานสภาไปถึงท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงคมนาคมซึ่งได้มอบหมายให้ท่านรัฐมนตรีช่วย มาตอบกระทู้ผมวันนี้ สืบเนื่องจากพี่น้องประชาชน 14 จังหวัดภาคใต้ และรวมถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดเพชรบุรี รวมเป็น 16 จังหวัด ซึ่งใช้เส้นทางถนนเพชรเกษมทางหลวงหมายเลข 4 เพียงเส้นทางเดียวในการสัญจรดำเนินการ เพื่อเดินทางไปผ่านทั้ง 16 จังหวัดที่ผมกล่าวมาแล้วข้างต้น ซึ่งไม่มีถนนสายสำรอง ถ้าเกิดเหตุการณ์วิกฤตไม่ว่าน้ำท่วมหรือเกิดภัยพิบัติต่างๆ พี่น้องประชาชนที่ใช้เส้นทางดังกล่าว ไม่มีเส้นทางคู่ขนาน ที่จะแก้ปัญหาการสัญจรให้พี่น้องประชาชน เหลือเพียงถนนในหมู่บ้านถนนเล็กๆซึ่งใช้สัญจรในหมู่บ้านในตำบลในอำเภอ เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เวลาเกิดวิกฤตต่างๆดังที่เคยปรากฏมาในอดีต ไม่ว่าการพี่น้องประชาชนปิดถนน หรือเกิดน้ำท่วม เพราะฉะนั้น ผมกราบเรียนท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรี ผมขอเรียนถามสั้นๆดังต่อไปนี้ ตามที่แผนงานดังกล่าวซึ่งจะสร้างถนนคู่ขนาน ระหว่าง สามแยกวังมะนาวไปออกปากท่อ นะครับและไปออก อำเภอหนองหญ้าปล้อง ไปออกแก่งกระจาน และไปออกหนองพลับอำเภอหัวหิน ซึ่งจะเป็นคู่ขนานกับทางหลวงหมายเลข 4คือทางหลวงเพชรเกษม ทางกระทรวงคมนาคมโดยกรมทางหลวง มีแผนการก่อสร้างอย่างไร และมีการดำเนินการไปกี่ช่วงกี่ตอนแล้ว ผมกราบเรียนท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับเชิญท่านรัฐมนตรีตอบคำถามแรกครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันมนพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมวันนี้ดิฉันได้รับมอบหมายจากท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนื่องจากท่านติดภารกิจต้องเดินทางไปประชุมต่างประเทศร่วมกับท่านนายกเศรษฐาทวีสินฉันขอขอบพระคุณกระทู้ถามของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะคะที่ได้ท่านเองได้ใส่ใจแล้วก็ได้ติดตามถามไถ่โครงการนี้มาตลอดตั้งแต่ นับตั้งแต่ท่านได้กลับเข้ามาสู่สภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้นะคะคำถามแรกของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติค่ะ กระทรวงคมนาคมเองได้ตระหนักถึงเส้นทางที่ลงไปสู่ภาคใต้ของประเทศนะคะสืบเนื่องจากปัจจุบันนี้นะคะเส้นทางสู่ภาคใต้มีเป็นจำนวนมากฉันขอเริ่มคำถามนะคะจากช่วงของปากท่อจังหวัดราชบุรีที่บริเวณแยกวังมะนาวนะคะถึงแยกปฐมพรจังหวัดชุมพรซึ่งต้องใช้เส้นทางทางหลวงหมายเลข 4 หรือว่าถนนเพชรเกษมเป็นหลักแล้วก็เป็นเพียงเส้นทางเดียวด้วยนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงกรุงเทพมหานครถึงปากท่อซึ่งเป็นเส้นทางที่มีทางเลือกเส้นทางนี้ก็เปรียบเสมือนเส้นทางที่เป็นคอขวดนะคะเส้นทางเพชรเกษมผ่านไปที่จังหวัดนครปฐมกับพระราม2ประกอบกับช่วงของถนนเพชรเกษมนะคะที่ช่วงจากแยกวังมะนาวลงไปเนี่ยมีปริมาณ รถที่เป็นมีความหนาแน่นสูงเป็นอย่างมากนะคะประมาณ 20,000 คันถึง 40,000 คันตลอดวันยิ่งช่วงวันหยุดยาวๆทำให้ปัญหาการจราจรในเส้นทางดังกล่าวติดขัดเป็นอย่างมากค่ะ ฉันได้โชว์สไลด์ที่ 3 นะคะถึงแผนเส้นทางที่ท่านสมาชิกได้ถามถึงเส้นทางคู่ขนานกับถนนเพชรเกษมนะคะเนื่องจากเส้นทางดังกล่าวนะคะโดยกรมทางหลวงเนี่ยมีแผนงานที่จะพัฒนาเส้นทางดังกล่าวที่กลับเรียนว่าสู่ภาคใต้แล้วก็เป็นเส้นทางต่อเนื่องนะคะสอดรับกับโครงการพัฒนาทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองก็คือหมายเลข 8 สายนครปฐมนะคะปากท่อชะอำหรือว่าเราเรียกว่า M8 และทางหลวงพิเศษหมายเลข 82 ช่วงของสายบางขุนเทียนเอกชัยบ้านแพ้วปากท่อนะคะหรือเราเรียกว่า M82 เพื่อรองรับปริมาณสู่เส้นทางพื้นที่ภาคใต้ของประเทศที่มีความเจริญเติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่องพร้อมกับเป็นแผนพัฒนาเส้นทางคู่ขนานในระยะแรกฉันขออธิบายเป็น3ช่วงดังนี้นะคะ ค่ะ ช่วงที่1ค่ะเป็นช่วงของการก่อสร้างปรับปรุงทล3206นะคะช่วงบ้านห้วยยางโทนถึงบ้านห้วยศาลาที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะคะหรือ ทางหลวงหมายเลข3510นะคะช่วงบ้านห้วยศาลาถึงปากท่อไปยาวไปจนถึงนะคะหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีรวมระยะทางทั้งสิ้น22กิโลเมตรโดยประมาณนะคะเส้นทางดังกล่าวเป็นทางขนาน4ช่องจราจร เราได้งบประมาณในการก่อสร้างในปี 2566 วงเงินก่อสร้าง 1,300 ล้านบาทค่ะและขณะนี้อยู่ในระหว่างก่อสร้างนะคะต้องขอประทานโทษเรื่องของการไม่อำนวยเรื่องของการเดินทางที่ไม่สะดวกต่อพี่น้องประชาชนคนไทยที่ใช้เส้นทางสัญจรไปมาในเส้นทางนี้ด้วยนะคะขณะนี้มีความก้าวหน้าประมาณ 4% ซึ่งล่าช้ากว่าแผนประมาณ 3% สาเหตุที่ล่าช้าสืบเนื่องจากต้องมีการย้ายระบบสาธารณูปโภคเช่นเรื่องของเสาไฟฟ้าเรื่องของระบบประปาคาดว่าโครงการนี้จะดำเนินการแล้วเสร็จประมาณปี 2569 ค่ะ พอมาดูช่วงที่ 2 ที่ขึ้นหมายเลขที่ 2 นะคะ เป็นการปรับปรุงก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 3510 ระหว่างอำเภอหนองหญ้าปล้องไปจนถึงบ้านทุ่งเคล็ดนะคะ จังหวัดเพชรบุรี ระยะทางทั้งสิ้น 12 กิโลเมตร เป็นทาง 4 ช่องจราจรนะคะ คาดว่างบประมาณในเส้นทางดังกล่าว เราได้เตรียมตั้งในงบประมาณปี 2568 มีวงเงินก่อสร้างนะคะ 720 ล้านบาทค่ะ มาดูช่วงที่ 3 ที่หมายเลขที่ 3 นะคะ เป็นการก่อสร้างเป็นทางแนวใหม่ค่ะ ระยะทางทั้งสิ้นนะคะ 15 กิโลเมตร ซึ่งเป็นเส้นทางที่จะเชื่อมกับวังมะนาว ไปยังเส้นทล3206 นะคะ บริเวณห้วยยางโทน โดยมีจุดเริ่มต้นในช่วงที่ 1 ค่ะ รวมทั้งปรับปรุงทางแยกต่างระดับที่วังมะนาวนะคะ ซึ่งบริเวณทางแยกต่างระดับเนี่ยทางแคบนะคะ ซึ่งปัจจุบันได้มีการสำรวจออกแบบนะคะ รายละเอียดแล้วก็ศึกษา EIA เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดังรายงานของ EIA นะคะ อยู่ในระหว่างของการพิจารณาของคณะผู้ชำนาญการ หากได้รับความเห็นชอบ เราจะเสนอพลก.ในเรื่องของการดำเนินจัดการกรรมสิทธิ์ที่ดิน และเสนอขอรับงบประมาณในขั้นตอนต่อไปค่ะ วงเงินการก่อสร้างทั้งสิ้นในเส้นทางดังกล่าวนะคะ เป็นวงเงินทั้งสิ้น 3,900 ล้านบาทนะคะเป็นทางที่จะสร้างเป็นทางถนนแนวใหม่ เป็นวงเงินทั้งสิ้น 2,400 ล้านบาท และก็เป็นทางแยกต่างระดับอีกนะคะ 1,500 ล้านบาทค่ะ ต่อมาค่ะสำหรับเส้นทางทล3510 ช่วงที่เหลือนะคะ จากอำเภอท่ายางไปจนถึงเพชรบุรี ที่จะเชื่อมต่อไปยังที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จะมีระยะทางที่เหลือ 40 กิโลเมตร เราจะดำเนินการในการที่จะสร้าง แล้วก็ดำเนินการในการที่จะจัดสรรงบประมาณในโอกาสต่อไปค่ะท่านประธานคะ นี่คือช่วงของการเตรียมการก่อสร้างในคำถามที่ท่านสมาชิกได้ถามใน 3 ช่วงนะคะ ก็เป็นคำถามแรกของท่านสมาชิกค่ะท่านประธาน
ขอบคุณท่านรัฐมนตรีครับต่อไปคำถามที่2ครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานครับผมประมวล พงษ์ถาวรเดชครับขอถามท่านรัฐมนตรีต่อโดยผ่านท่านประธานนะครับ ซึ่งในแผนของกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม จะดำเนินการศึกษาสำรวจออกแบบ นะครับเพื่อแก้ปัญหาถนนเพชรเกษมหรือถนนหมายเลข 4 ตรงนี้ จากตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินซึ่งท่านรัฐมนตรีได้ ชี้แจงและอธิบายให้ท่านสมาชิกได้รับทราบแล้วแต่ผมกราบเรียนถามท่านประธานไปที่รัฐมนตรีต่อว่า ช่วงหนองพลับอำเภอหัวหินผ่านปราณบุรี ซึ่งตามแผนของกรมทางหลวงจะไปสิ้นสุดที่อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อยู่ในแผนการศึกษาหรือดำเนินการของกรมทางหลวงหรือเปล่าครับ ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับขออนุญาตท่านรัฐมนตรีก่อนนะครับ สภาผู้แทนราษฎรนะครับยินดีต้อนรับคณะครูนักเรียนโรงเรียนประชานุเคราะห์38นะครับจังหวัดระนองนะครับสภาผู้แทนราษฎรยินดีต้อนรับ เชิญท่านรัฐมนตรีตอบคำถามที่2นะครับ
ค่ะขอขอบคุณค่ะท่านประธานต่อคำถามที่2ของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พรรคประชาธิปัตย์นะคะ ในคำถามที่2นะคะในแผนการดำเนินงานนะคะจะเห็นว่าปัจจุบันนะคะกระทรวงคมนาคมภายใต้การดำเนินงานของท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจและภายใต้การบริหารงานของท่านนายกเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาลนะคะในการที่จะพัฒนาการสร้างเครือข่ายทุกรูปแบบนะคะให้เชื่อมโยงกันอย่างไร้รอยต่อทั้งการขนส่งทางรางทั้งการขนส่งทางน้ำการขนส่งทางบกและการขนส่งทางอากาศนะคะซึ่งโครงการดังกล่าวนะคะเป็นโครงข่ายทางหลวงระหว่างเมืองสู่พื้นที่ภาคใต้ก็จะมีการเชื่อมโยงระบบขนส่งดังที่ดิฉันได้นำเรียนสักครู่นะคะว่าทั้งสนามบินทั้งท่าเรือนะคะทั้งสถานีรถไฟที่จะต้องทำให้ความเจริญนี้ผ่านไปทางจังหวัดนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์เพื่อเดินทางไปสู่ภาคใต้ตอนล่างทั้งฝั่งอ่าวไทยฝั่งทะเลอันดามัน แล้วเชื่อมเข้าสู่แหล่งชุมชนรวมทั้งแหล่งท่องเที่ยวต่างๆกระทรวงคมนาคมอยู่ในระหว่างของการศึกษาแผนของแนวทางเลือกค่ะว่าเราจะดำเนินการไปเส้นทางไหนเพื่อไปพิจารณาถึงสภาพแวดล้อมข้อเท็จจริงแล้วก็บริบทต่างๆของพื้นที่อาจจะเปลี่ยนไปเนื่องจากปัจจุบันนี้นะคะความเจริญเข้าไปสู่แหล่งชุมชนเป็นจำนวนมากประกอบกับการพัฒนาโครงข่ายพื้นที่ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองและระบบรางหรือว่า MR Map นะคะดำเนินการแล้วเสร็จซึ่งจะเป็นการพัฒนาทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองแล้วก็ระบบรางไปพร้อมๆกันค่ะจึงทำให้จะต้องคิดแล้วก็ทบทวนในเรื่องของการใช้งบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชนแล้วก็เกิดประสิทธิภาพโดยเฉพาะลดผลกระทบในเรื่องของการเวนคืนและลดการในเรื่องของความแตกแยกการแบ่งแยกของพื้นที่ในชุมชนเมืองด้วยเช่นกันนะคะก็ขออนุญาตนำเรียนเรื่องของแนวเส้นทางมอเตอร์เวย์ที่ลงสู่ภาคใต้หรือว่า M8 นะคะก็อยู่ช่วงของชุมพรชะอำแล้วก็จะพาดผ่านในแนวทางเส้นที่ใกล้เคียงกันนะคะที่ฉันปักหมุดให้เห็นแล้วก็เป็นเส้นทางสีส้มนะคะก็จะผ่านไปที่อำเภอหัวหินอำเภอปราณบุรีอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในเส้นทางดังกล่าวจึงมีความจำเป็นที่ต้องทบทวนการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงแผ่นดินข้างต้นนะคะให้สอดคล้องกับการพัฒนามอเตอร์เวย์เช่นเดียวกันค่ะซึ่งเส้นทางดังกล่าวนะคะก็จะเป็นเส้นทางที่จะต้องใช้ร่วมกันแล้วก็พยายามที่จะไม่เกิดผลกระทบต่อพี่น้องที่อยู่ในชุมชนเขตเมืองนะคะ ทั้งนี้ค่ะท่านประธานคะกระทรวงคมนาคมเองก็พยายามที่จะเร่งรัดการพัฒนาโครงข่ายนี้โดยเร็วนะคะส่วนข้อมูลจะอัปเดตอย่างไรนะคะมีความก้าวหน้าเพียงใดดิฉันขออนุญาตที่จะมาอัปเดตให้กับท่านสมาชิกในที่ประชุมแห่งนี้ต่อท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติอีกครั้งหนึ่งค่ะนี่คือคำถามที่2ที่ท่านสมาชิกได้ถามขึ้นมาค่ะขอบคุณในคำถามที่2ค่ะ
ครับท่านประมวลมีอะไรจะฝากไหมครับ
ครับขอบคุณท่านประธานที่เคารพครับ ผมเข้าใจที่ท่านรัฐมนตรีตอบเมื่อกี้คือมอเตอร์เวย์ M8 ซึ่งเป็นโครงการเครือข่ายพิเศษระหว่างเมือง นะครับซึ่งตามแผนอยู่นี้เราต้องเริ่มตั้งแต่ปีพ.2560 นะฮะ แต่ ทางกระทรวงคมนาคมได้ศึกษาสำรวจแล้วจากนครชัยศรีเป็นมอเตอร์เวย์คือ M8 ที่รัฐมนตรีตอบเมื่อกี้ นะครับจนไปถึงท่ายางคือชะอำอำเภอท่ายางเพชรบุรี นะครับถ้าผมคิดว่ากระทรวงคมนาคมตั้งงบประมาณไว้เพื่อดำเนินการก่อสร้างเพราะช่วงนี้ได้ศึกษาออกแบบแล้วลงไปสำรวจนะครับเพื่อดำเนินการก่อสร้าง ช่วง นครปฐมจากนครชัยศรีจนไปถึงท่ายางชะอำ นะครับจังหวัดเพชรบุรี ส่วนช่วงที่สองระหว่างชะอำเพชรบุรีจนถึงจังหวัดชุมพรนะฮะ ผมคิดว่าถ้ากระทรวงคมนาคมดำเนินการ เลือกด้านมอเตอร์เวย์ทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ถ้ารีบดำเนินการก่อสร้างผมคิดว่าเป็นผลดีให้พี่น้องประชาชน ใน14จังหวัดภาคใต้ เพราะเมื่อไปถึงชุมพรแล้ว เราสามารถถึงแยกปฐมพรแล้วเราสามารถเลี้ยวขวาไประนองไปตรังไปกระบี่ไปพังงาแล้วก็ตรงไปสุราษฎร์ นะครับไปนครไปพัทลุงไปหาดใหญ่สงขลา และไป 3-4 จังหวัดภาคใต้ได้ เพราะนั้นผมเรียนฝากท่านรัฐมนตรี ไว้รีบดำเนินการจัดสรรงบประมาณไป ทั้งสองเส้นนะทั้งสายหลวงทั้งทางหลวงสายหมายเลข4คือเพชรเกษมซึ่งเลี้ยวขวาไปทางระนองแล้วไปเจอกันที่ สี่แยกสายเอเชียที่จังหวัดพัทลุงแล้วก็ไปหาดใหญ่ นะครับแล้วก็ไป 3-4 จังหวัดภาคใต้ เพราะนั้นผมกราบเรียน ท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีว่าให้รีบดำเนินการตั้งงบประมาณ เพื่อจัดสรรทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง จุดแรกคือจากนครปฐม ไปท่ายางเพชรบุรี ส่วนจุดที่สองจากท่ายางไปชุมพร นะครับให้ขอรีบจัดการเพื่อพี่น้องประชาชน ทั้ง14จังหวัดภาคใต้และ2จังหวัดประจวบและเพชรบุรีด้วย สุดท้ายผมเรียนประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีว่า วันพฤหัสที่21นะครับเดือนนี้ สมาชิกสภาผู้แทนทุกพรรคการเมือง ของภาคใต้รวมถึงเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ด้วย จะรวมกันแถลงข่าวเพื่อแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนในการสัญจรไปมา ไม่ว่าถนนคู่ขนานหมายเลข 4 หรือการสร้างมอเตอร์เวย์ที่ผมกล่าวมาแล้วข้างต้น และหลังจากนั้นจะยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมต่อไปขอบพระคุณท่านประธานและท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีจะมี ให้คำมั่นใจอีกนิดหน่อยได้ไหมเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะต่อคำถามของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะคะในเรื่องของโครงการจากนครปฐมไปถึงท่ายางเพชรบุรีฉันขอเท้าความแล้วก็นำเรียนถึงแผนงานของโครงข่ายปรับปรุงทางหลวงนะคะสายทล3206แล้วก็ทล3510ที่เรามีแผนงานที่จะพัฒนาทางหลวงนะคะระหว่าง2เส้นทางนี้ซึ่งเป็นเส้นทางสำคัญนะคะที่จะเป็นทางเลือกให้กับ พี่น้องประชาชนนะคะซึ่งเริ่มจากสายหมายเลข8บ้านแพ้วพระราม2ต่อเนื่องไปที่ M82 อยู่ในระหว่างก่อสร้างนะคะแล้วก็ระยะทางอีก47กิโลเมตรซึ่งเป็นทางยกระดับขนาด6ช่องจราจรนะคะซึ่งเป็นทางเดิมก็คือเขตของถนนพระราม2นะคะวงเงินลงทุนนะคะ 53,200 ล้านบาทขณะนี้อยู่ในระหว่างการทำแผนโครงการที่จะรอก่อนขออนุมัติโครงการซึ่งก็เป็นโครงการที่ท่านสมาชิกได้ พูดนำเสนอไปสักครู่นะคะซึ่งระยะทางที่ทั้งหมดเนี่ยค่ะระยะทางแรกช่วงแรกก็คือ109กิโลเมตรนะคะผ่านพื้นที่4จังหวัดค่ะท่านประธานนครปฐมราชบุรีสมุทรสงครามและก็เพชรบุรีนะคะซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินการออกแบบรายละเอียดทำ EA เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะได้ผ่านการพิจารณาของคชก.แล้วนะคะปัจจุบันนะคะการขออนุมัติดำเนินโครงการก่อสร้างดังกล่าวนะคะก็จะขอได้ระยะทางการก่อสร้างช่วงแรกเพียงแค่61กิโลเมตรนะคะซึ่งอยู่ในเล่มของงบประมาณขาวแดงในปี 2567 ขอความร่วมมือสมาชิกได้โหวตผ่านใน งบประมาณปี 2567 ด้วยนะคะในวงเงินเบื้องต้นค่ะก็เป็นเรื่องของการเวนคืนงานโยธางานระบบนะคะงบประมาณ 43,000 ล้านบาทนะคะ ท่านประธานที่เคารพคะจะเห็นว่า งบประมาณใดๆนอกจากเราได้เตรียมการในการงบประมาณโครงการก่อสร้างแล้วในเรื่องของเงินเวนคืนก็มีจำนวนมากเช่นกันค่ะเพราะขณะนี้นะคะเมืองมีการขยายตัวการเวนคืนที่ดินจึงมีมูลค่าสูงไปตามความเจริญของชุมชนของเมืองเช่นเดียวกันค่ะ นะคะหากโครงการนี้ได้อนุมัติตามแผนก็จะสามารถสร้างความเจริญให้กับท่านสมาชิกที่ได้นำเรียนถึงการพัฒนาในโครงข่ายของภาคใต้ค่ะส่วนถนนโครงการสายชะอำชุมพรนะคะก็จะได้รับคาดว่าจะดำเนินการก่อสร้างในปี 2569 เราจะใช้เส้น งบประมาณในการก่อสร้างเส้นทางดังกล่าวใน 4 ปีนะคะก็อยู่ในช่วงปี 2569 ถึงปี 2573 ก็ยังอยู่ในช่วงของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติดำรงตำแหน่งอยู่นะคะก็จะถือเป็นผลงานของท่านเช่นเดียวกันนะคะในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะแล้วก็จะเปิดให้มีการทดลองใช้ในปี 2574 นะคะยาวไปจนถึง แล้วก็จะสามารถเปิดใช้ภายในปี 2574 แล้วก็สามารถอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนค่ะในระยะทางดังกล่าวมีทั้งหมดนะคะ337 กิโลเมตรผ่านพื้นที่ทั้งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และก็จังหวัดชุมพรค่ะซึ่งถ้าได้ดำเนินการพื้นที่และศึกษาความเหมาะสมแล้วนะคะก็จะอยู่ในเสร็จอยู่ในกรอบของโครงการขนาดใหญ่ทั้ง MR แล้วก็ทั้งโครงการของ MR Map นะคะซึ่งถ้าเราได้รับอนุมัติงบประมาณดังกล่าวนะคะการก่อสร้างก็จะเร็วขึ้นนะคะแล้วก็เป็นไปตามแผนที่กระทรวงคมนาคมวางไว้ค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะถ้าถนนสองสายนี้เราได้รับการพัฒนาแล้วก็ยกระดับการขนส่งนะคะไปสู่พื้นที่ภาคใต้เพิ่มระดับของการแข่งขันในระบบโลจิสติกของประเทศรวมทั้งเป็นเส้นทางเลือกของพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางไปนะคะไปสู่อนุภูมิภาคไปสู่แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็จะเป็นผลงานอีกผลงานหนึ่งของกระทรวงคมนาคมนะคะที่เราจะได้มีการเพิ่มขีดความสามารถเพิ่มการแข่งขันแล้วก็โดยเฉพาะกรมทางหลวงนะคะเรามีนโยบายนะคะมีวิสัยทัศน์ที่จะพัฒนาโครงข่ายทางหลวงที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัยนะคะเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานของประเทศแล้วก็ให้เป็นไปตามแผนงานที่กำหนดไว้ค่ะต้องถือโอกาสขอบคุณท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้ให้โอกาสของกระทรวงคมนาคมได้ลุกขึ้นมาตอบคำถามของท่านสมาชิกและได้มีโอกาสได้ชี้แจงผลงานว่าวันนี้กระทรวงคมนาคมได้มีการพัฒนาโครงข่ายแล้วก็เตรียมการที่จะทำ MR Map ไปสู่ความเจริญของพี่น้องประชาชนในภาคใต้อย่างไรค่ะขอขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ
ครับ ก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับ